เนี่ยทุเรียน
อุ้ย ลูกนี้ซื้อมา 400 กว่าบาท พ่อใหญ่บอกว่าเอาอัน ยายบอกว่าเอาอันสุก สุกนิ่มนะคะ หอมห่วยๆ เลย โอ้ย โลละ 120 บาทนะคะ ตอนนี้ราคาทุเรียนกำลังกระโดดขึ้นนะคะ เพราะว่าจะหมดหน้าทุเรียนแล้วนะคะ น่าจะได้ อู้ มีแต่พูใหญ่ๆ ชั่งแล้วน่าจะได้โลกว่าอยู่นะ น่าจะได้พู้นแล้ว แปะ 2 โลพู้นละมั้งนี่ เพราะว่าเปลือกมันก็บางอยู่
เปลือกบาง
เออ เปลือกบาง บ่หนา บ่หนามาก ก็อยู่ในเกณฑ์โอเคอยู่
แม่นตัวนี้ มันปาดบ่ได้ตัวนี้
แต่เอามีดมาเฉือนเอา อู้ หนักเติบอยู่เด้ มีแต่พูใหญ่ๆ ท่อกำปั้นพุ้นน่ะ อุ้ย พูนี่แฮงใหญ่ แก้มือมื้อนั้นซื้อมาเละคักโพด มื้อนี้ก็สิเละสูสีกัน แต่ว่าก็ได้หอมก็ได้สด เพราะว่าแกะออกใหม่ๆ เลย มื้อนั้นเขาเจ้าแกะใส่กล่องไว้ แกะใส่กล่องไว้ มันเป็นบ่หอมเป็นจั่งใดดอก เป็นอากาศมันร้อนแล้วมันก็บ่คือแกะสดๆ จั่งซี้เนาะ โอ้ ยังอีกพูหนึ่ง ป๊าดโธ่
สองพี่
สองติ โอ้ หนัก โอ้ หนักอะ ปะโถ สิบ่โลครึ่งละติ
นี่ต้องใช้มีดแกะ
แม่นบ่
นี่อีก นี่อีก
โอ้ สองพูพุ้นน่ะ
แม่น
โอ้ อุ้ย โอ้โห คุ้มเกินคุ้มเพื่อนๆ 470 บาท โอ้โห ได้ตั้งเยอะเนี่ย อีกคู่หนึ่งพ่อใหญ่
อันยังปาดดอก มันมี
เอามีดมาปาดไป เอามีดมาปาด
เอานี่ นี่ได้ละ
เห็นปะ เดี๋ยวไปชั่งเบิ่งว่าได้จักอันขีด ว่าได้จักโล โอ้โห คุ้ม คุ้มมาก ได้ไหมพ่อ โอ้ย เปลือกบางใช้ได้อยู่ อันนี้ไปซื้ออยู่เลยโลตัสไปหน่อยนึง ทุเรียนเริ่มจะหมดแล้วนะคะ เพราะว่า
ได้ละ
จากที่เห็นข้างทางเต็ม แต่ว่าวันนี้ไปเห็นมีอยู่ร้านเดียวนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่ไปชั่งเบิ่งว่ามันได้จักโลนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ <laughs> ไปชั่งเบิ่งว่าได้จักโล มาแล้ว มาแล้ว เมื่อกี้ไปชั่งมาแล้วนะคะ ได้ 1 กิโลกับอีก 2 ขีด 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 อุ้ย พ่อใหญ่เล่มเปลือก
ปลาแซ่บเหรอ
ถ้าเป็นไปได้นี่ซื้อกินเปลือกมันด้วยเลยนะพ่อใหญ่ <laughs> 1 โล 2 ขีด โอ้ แมงวันก็อยากกินก่อนคนเด้อนี่ สีเหลืองงามเลยแต่ว่าโทรศัพท์มันคือเป็นจังสีวะ
เอาใส่ บ่ได้เสียบหน้ากล้อง
บ่ มันเป็นสีบ่นี่ แต่ว่าอันที่จริงมันสีเหลืองงามอยู่ดิ ไปกินกับข้าวเหนียวกันค่ะ